Welcome back to Channel สองพันยี่สิบห้า Toyota Land Cruiser Prado เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับรูปลักษณ์ใหม่ ที่โฉบเฉี่ยวดุดันมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น เอส ยู วี สาย ลุยระดับตำนานที่หลายคนรอคอยการกลับมาครั้งนี้ Toyota พัฒนาให้ Prado รุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์การใช้งานแบบออฟโรดเท่านั้นแต่ยังเพิ่มความหรูหราความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาแบบจัดเต็ม การออกแบบภายนอกถูกยกระดับให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดทรงกล่อง ที่ให้อารมณ์ย้อนยุคผสมผสานกับความล้ำสมัย กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยม พร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่สไตล์ heritage แสดงถึงความภาคภูมิใจในสายพันธุ์ออฟโรดลายเส้นตัวถังดูกล้ามโตและมีกลิ่นอายของ Land Cruiser รุ่นที่ตัวรถมีความสูง และยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในแต่ยังคงความสมดุลระหว่างความแข็งแรงกับความคล่องตัว สีตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบโทนเข้มและสีทูโทน ซึ่งเหมาะทั้งสายลุยและสายแฟชั่นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซุ้มล้อออกแบบ ให้รับกับตัวรถอย่างลงตัวกันชนหน้าและหลังดีไซน์ เพื่อรองรับการใช้งานหนัก ทั้งการขับบนถนนทางเรียบและเส้นทางทุรกันดาร เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่เปลี่ยนโฉมใหม่ หมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรงใหม่ จอแสดงผลดิจิทัล เต็มระบบพร้อมจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบพรีเมียมปรับไฟฟ้า และมีระบบระบายอากาศในรุ่นสูงสุดบรรยากาศภายในให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความดิบของสายลุย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง สามารถพับเบาะแถวที่ สอง และ สาม ได้แบบเรียบสนิท รองรับการใช้งานได้หลากหลายทั้งทริปครอบครัว หรือการผจญภัย ในเส้นทางไกลระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ สาม โซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ มีให้ครบทุกแถวระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล เพิ่มอรรถรสในการเดินทาง ด้านเครื่องยนต์ Prado รุ่นใหม่ ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser สามร้อย และ Lexus จี เอ็กซ์ ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบาลงเครื่องยนต์หลักมีให้เลือกทั้งแบบเบนซิน สอง สี่ ลิตรเทอร์โบคู่ไฮบริดที่ให้กำลังรวม สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full-Time พร้อมโหมด Multi Terrain Select และระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้ขับบนเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่และด้านหลังแบบ Four Link พร้อมคอยล์สปริงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระนอกจากนี้ยังมีระบบ เค ดี เอส เอส หรือ Kinetic Dynamic Suspension System ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของโช้คอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความเสถียรเมื่อเข้าโค้งหรือปีนป่าย ด้านระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ถูกติดตั้งมาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Toyota Land Cruiser Prado สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายในหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแบบขับเคลื่อน สอง ล้อไปจนถึงรุ่นท็อปแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่อาจแตะถึง สี่ ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นและแพ็กเกจที่เลือก สิ่งที่ทำให้ Prado รุ่นนี้แตกต่างคือความสามารถในการผสมผสานความแข็งแกร่งของรถลุยเข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่เหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ขับได้ทั้งในเมืองออกทริปต่างจัง